อ่ะค่อยๆคลายจากสมาธิ เอามือออกจากสิ่งของต่างๆ ที่มันทำให้เราเนี่ย เราเนี่ยไม่สนใจเรื่องเรียนนะคะอ่ะธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีครับคุณครู
Good morning, student.
Good morning, teacher.
How are you today?
Yes, I'm fine, thank you, teacher.
อ่ะนะคะเมื่อเช้านี้คุณครูให้ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ไปก่อนคือหนึ่งการประดิษฐ์อะไรคะ การประดิษฐ์กระทงใช่ไหมคะ ที่ทำมาจากอะไร ดินน้ำมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนช่วงบ่ายตื่นนอนมาคุณครูจะลองให้ทำกระทงอีกรอบหนึ่งจะได้ทำสวยๆครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะลองฝึกไปตัวเองใช่ไหมครั้งแรกเนี่ยเราอาจจะลองฝึกแต่ครั้งที่สองเนี่ยเราน่าจะเก่งแล้วแหละ บางคนอาจจะทำสวยกว่าครั้งแรกนะคะ ถ้าคนที่ทำสวยในครั้งแรกเนี่ยแสดงว่าโอ้มีฝีมือ แต่ถ้าคนที่ยังทำไม่สวยครั้งแรก และครั้งที่สองพัฒนาเนี่ยแสดงว่าเรารู้จักพัฒนาตัวเองไหม
ไม่
รู้จักสิ ถ้าสมมติครั้งที่สองเราเริ่มทำสวยขึ้นน่ะ ถ้าเราทำครั้งที่สองสวยขึ้นน่ะ เราจะรู้จักการพัฒนาตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูขอคันนักดนตรีก่อน นักดนตรีใครอยากตีฉาบยกมือ
หนู
อ่ะ
กล้องตีใช่เหรอ
อ่ะกล้องเขาอยากตีมงใช่ไหมอ่ะกล้องอยากตีมงใช่ไหมลูกอ่ะ
กลับ
อ่ะเดี๋ยวเป็นนางรำคนเป็นนางรำคนเป็นนางรำยืนขึ้นลูก
โอ้กลับ
อันนี้คือเครื่องดนตรีกำกับจังหวะนะคะอ่ะยืนเลย stand up อ่ะนักดนตรี
เอาได้
อ่ะยืนยืนยืนอ่ะคนลำลำคนลำลำคนลำลำอ่ะคนที่ตีนั่งลงนั่งลงอ่ะคนที่ไม่เล่นเครื่องดนตรีนะคะอ่ะเราจะร้องเพลงอะไรดีให้มันเข้ากับบรรยากาศ
เพลงลอยกระทง
เออเพลงลอยกระทงอ่ะพร้อมพร้อมพร้อมหนึ่งหนูเดินมาข้างหน้าลูกเดินมาข้างหน้า เดินมาข้างหน้าครูเดินมาข้างหน้าครูลูกอ่ะเดินมาข้างหน้าครูอ่ะหันหน้าไปทางนู้นอ่ะมาเด็กๆจ๋าอ่ะฟังคุณครูด้วยสิลูกอ่ะเดี๋ยวคุณครูเอาของกระเป๋าออกก่อนนะลูกนะอ่ะมา
เสื้อกันหนาวออกก่อนดีกว่าค่ะ
อ่ะมา
กูยังไม่เอาเสื้อกันหนาวออก
อ่ะทำไมอะหนาวเหรออ่ะมาเลยเดี๋ยวคุณครูจะดูซิว่าใครรำสวยสุดอ่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะอยู่กับที่เลยนะคะลูกหนึ่งสองสามวันเพ็ญเดือน12น้ำกันนองเต็มตลิ่งช่วยร้องเพลงด้วย สนุกกันจริงวันลอยกระทงดำกว่าฟ้อนมาลาสิ กระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวงใครร้องได้
ลอย
เออ
ลอยค่อยมา
บุญจะส่งให้เราสุขใจ ให้เราสุข
ใจ
อันนี้เดี๋ยวกันนะตื่นหรือยังตื่นหรือยังตื่นหรือยังอ่ะตื่นหรือยังคะตื่นแล้วทำด้วยค่ะอ่ะโบไปอยู่ข้างหน้าเลย
ห้องสี่ดีมาก
อย่าบอก อะไรนะ
ต้องดูสว่างด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงลองทำตามโบสิโบเขายังทำได้เลยอ่ะพร้อมหรือยัง
ห้องสี่ดีมากเลยอะ
อ่ะดูโบเป็นหลักดูโบเป็นหลักโบทำได้ดีมากนะคะอ่ะโบสู้ๆนะลูกนะ1 2 3วันเพ็ญเดือน12มาลองเต็มตลิ่งอ้าวเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงช่วยครูร้องเพลงหน่อย
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ
เก่งมากไหนขอตบมือดังๆให้กับคนที่ตั้งใจทำหน่อยนะคะอ่ะ sit down sit down sit down
ครูครับเมื่อกี้เขาไม่เต้นอะไรเลยครับ
อ่ะ กลับเข้าที่กลับเข้าที่
เอาก็ดูตามโบอิงดิ
อ่ะมา
ไม่อยากรำ
อ่ะมานั่งลง sit down ลูก
ทำไมถึงไม่อยากรำตาม
เดี๋ยวไม่อยากรำก็ต้องบวกเลขมาบวกเลขดีกว่ามา
เย้
ตามมา อ่ะ sit down sit down
ผม ไม่อยาก
อ่ะ
ผมอยากซ้อมอยาก
ตามนั่งลงลูก ง่วงเปล่า
ผมอยากซ้อม
เล่นเกมมาใช่ไหมใช่เปล่า เพราะว่าครูรู้เลยว่าใครเล่นเกมมาเนี่ยสมองมันจะโดนเกมดูดสมองไป จริง มันจะโดนเกมดูดสมองไปแล้วไม่มีสมองมาเรียนหรอก ฮะ เวลามาเรียนก็ตาลอยๆหน้ามึนๆใครที่ไม่ค่อยได้ดูโทรศัพท์หรือไม่ค่อยได้เล่นเกมเนี่ยเวลาเรียนเนี่ยเขาจะมีความสุขมากนะคะ
โอเคตอนนี้ดูโทรศัพท์
ขยับขึ้นมาแถวที่สองขยับขึ้นมา จ๋า ที่ไหนอะลูก ที่บ้านต้องระวังนะเห็นไหม
โบอิงบอกว่าฝนตกใช่ไหมเขาไม่รู้เขาล้มแล้วก็
อ่ะ นี่ไงอ่ะมาให้โบอิงยืนขึ้นโบอิงมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองหน่อยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นบอกเพื่อนสิ
โอ้
อุ้ย
ยไปแล้ว
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเฉยเฉย
ทุกคนมารวมตัวกัน
เฉยเฉย
แม่จ๋าช่วยหนูด้วยแม่จ๋าช่วยหนูด้วย
อ่ะนี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตั้งสติตั้งสติลูก ตั้งสติ
เงียบหน่อยดิ
ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อนเร็ว เอามานี่นั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่ นั่งนี่นั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อนเร็วเร็วนั่งลง อย่าวิ่งอย่าวิ่งมานี่ Monkey Boeing ขอเล่าประสบการณ์ อ่ะมานี่ อ่ะโบอิงอ่ะพี่โบนั่งนี่มานี่ นั่งนี่มาเร็วโบอิงมาเล่า อ่ะ เอ้าจบ อ๋อ จะดีไปปิดเลยลูกไป ปิดแล้วก็ออกมา เอาล็อกมาเลยแน่นๆก็ปิดก่อนก็ได้ปิดก่อนลูก ปิดก่อนอ่ะนั่งลงเดี๋ยว